สวัสดีครับผมบอยครับที่ปรึกษาการขายรถยนต์ฟอร์ดนะครับอยู่ที่ฟอร์ดสาขาพระประแดงนะครับวันนี้นะครับบอยนำรถยนต์ Ranger รุ่นสปอร์ตแบบมีแพ็กเกจนะครับมารีวิวให้ให้ลูกค้าได้ชมกันนะครับรถ Ranger Sport แบบมีแพ็กเกจในราคาขายอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่หมื่นสี่พัน บาทนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่ารถนั้นมีออปชั่นอะไรบ้างแล้วก็บอยแต่งอะไรครับลูกค้าบ้างนะครับเชิญรับชมครับ เริ่มจากด้านหน้านะครับตัวรถนะครับ ไฟหน้าเนี่ยจะเป็นไฟหน้ามันเอ่อ แอล อี ดี reflector นะครับแล้วก็มีไฟวิ่งกลางวันนะครับตัวสีสีขาวนะครับกระจังหน้าจะเป็นสีเทาแบบนี้เลยนะครับ กันชนนะครับ จะเป็นสีเทากราไฟต์นะครับตัดกับสีเทาของตัวรถนะครับแล้วก็ชายกันชนด้านล่างเนี่ยจะเป็นสีบรอนซ์พร้อมกับหูลากสองฝั่งซ้ายขวานะครับแล้วก็จะมีไฟตัดหมอกด้วยนะครับ เซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้าสี่จุดนะครับพร้อมกับกล้องด้านหน้านะครับรุ่นนี้นะครับที่มีแพ็กเกจเนี่ยจะเป็นกล้องสามร้อยหกสิบองศานะครับตัวกล้องด้านหน้าเนี่ยจะมีตัวฉีดน้ำทำความสะอาดด้วยนะครับ รถนะครับจะมีระบบ เตือนกันชนด้านหน้านะครับระบบตรวจจับความเร็วถนนแล้วก็ระบบช่วยเบรกอัตโนมัตินะครับ ไฟหน้าเนี่ยยังสามารถเปิดปิดอัตโนมัติแล้วก็ยังสามารถเปิดไฟสูงอัจฉริยะได้ด้วยนะครับ ไฟสูงเนี่ยถ้า มืด มากๆนะครับไฟสูงก็ติดเองนะ ด้านข้างนะครับตัวล้อแม็กนะครับทำการเปลี่ยนใหม่นะปกตินะล้อแม็กจะเป็นขอบสิบแปดนะครับคันนี้นะครับบอยทำการเปลี่ยนล้อแม็กนะครับเป็นล้อแม็กขอบยี่สิบนะครับของ Everest Sport นะครับสีดำนะครับ ก็ซีรีส์ยางอยู่ที่ สองห้าห้าทับห้าสิบห้า ไอ สิบนะครับล้อแม็กเนี่ยจะเป็นของอ่าเอายางเนี่ยเป็นของกูดเยียร์นะครับก็คือแม็กติดรถของของเอเวอเรสต์เลยนะครับ ก็ทำให้รถดูมีความสวยงามขึ้นนะครับเราบอกให้ดูมุมไกลๆนะ ตรงนี้เลยอ่า ด้านบนนะครับหลังคาทำการติดราวหลังคานะครับคราวนี้ลูกค้าเลือกเป็นสีบรอนซ์นะครับแล้วก็ตัวกันสาดนะครับ เลือกเป็นของศูนย์นะครับฟิล์มความเข้มนะครับ ก็เลือกเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวกระจกมองข้างนะครับจะมีตัว blind spot นะครับเตือนรถมาจุดบอดนะครับแล้วก็ตัวไฟเลี้ยว แอล อี ดี นะครับกล้องด้านข้างนะครับ เมื่อเปิดนะครับ ตัวนี้นะครับกุญแจ keyless นะพร้อมกับเบ้ากันรอยนะครับติดตั้งเพิ่มนะครับ แล้วก็บันไดข้างนะครับเป็นสีดำนะครับ ด้านหลังนะครับล้อแม็กนะครับตรงตรงล้อโทษทีครับล้อเนี่ยตัวเบรกนะครับเบรกหลังเนี่ยจะเป็นดิสเบรกนะครับสำหรับตัวรุ่นที่มีแพ็กเกจนะครับพร้อมกับเป็นเบรกมือไฟฟ้าด้วยนะ คันนี้นะครับทำการติด ตัว กันรอยฝาถังน้ำมันนะครับแล้วก็คันนี้นะครับทำการติดในส่วนของ roll bar เหล็ก Hamer ที่ทำคู่กับ Ford นะครับตัวนี้ก็รับประกันพร้อมกับตัวรถเลยนะรับประกันห้าปีหรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลนะ liner นะครับเป็น liner ของ Ford นะครับอ่าแล้วก็ด้านท้ายเองนะครับลูกค้าจะได้ไฟท้าย แอล อี ดี นะครับแล้วก็คันนี้ทำการติดสติ๊กเกอร์คำว่า Ranger นะครับตัวโลโก้นะครับก็จะมีกล้องสามกล้องด้านหลังด้วยนะครับแล้วก็เซ็นเซอร์กะระยะสี่จุดนะ อ่าไฟท้าย แอล อี ดี พร้อมตัวครอบนะครับอันนี้ ด้านข้างนะครับก็จะมีที่เหยียบนะครับที่เหยียบตรง ชายกระบะนะครับให้ด้วยนะ อ่าเดี๋ยวมาดูด้านในกันนิดนึงนะครับ ด้านในนะครับตัว เบาะนะครับจะเป็นเบาะหนังนะครับ แล้วก็พวงมาลัยไฟฟ้านะครับตัวรถเองก็มี Cruise Control นะครับแบบรักษาระยะห่างนะครับ Stop and Go นะหน้าปัดนะครับ แปดนิ้วนะครับแล้วก็ตัว กุญแจ Push Start นะครับ ตัวนี้นะครับใส่ที่วางแก้วเพิ่มเติมด้วยนะครับ จอตรงกลางเป็นจอขนาดใหญ่สิบสองนิ้วนะครับคันนี้ก็มีปรับ แอร์แยกอุณหภูมิซ้ายขวานะแล้วก็ช่องเสียบ ยู เอส บี Type A Type C นะตัวนี้สามารถเชื่อมต่อ อ่า Apple CarPlay Android Auto นะครับแล้วก็ Ford Pass ได้นะครับแอปพลิเคชันของ Ford นะชาร์จไร้สายนะครับเกียร์เล่นแบบ manual ได้ด้วยนะเบรกมือไฟฟ้านะครับโหมดการขี่ถึงสี่โหมดนะครับระบบป้องกันการพลิกคว่ำระบบป้องกันการลื่นไถลนะครับกระจกตัดแสงอัตโนมัตินะครับพร้อมพร้อมช่องเสียบ ยู เอส บี นะครับ อ่า แอร์แบ็กมีหกใบนะครับ ระบบ อ่าเตือนรถขณะออกจากช่องจอดนะก็เรียกว่ามีให้ครบเลยก็ถ้าลูกค้านะครับที่กำลังมองหารุ่นนี้อยู่นะครับก็ โทรหา บอยได้เลยนะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับศูนย์ แปด หก สาม สอง สาม สอง ห้า หนึ่ง แปดนะครับหรือ add ไอ ดี ไลน์บอยตามเบอร์โทรได้เลยวันนี้บอยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้บอยทำคลิปต่อไปด้วยนะแล้วบอยจะนำรถของ Ford นะครับมารีวิวให้ชมกันอีกแล้วก็ถ้ามีสาระ อ่าหรือว่าข้อมูลต่างๆครับเดี๋ยวบอยจะมาแชร์ให้ลูกค้าได้ชมกันโอเควันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับขอบคุณครับ